อยู่กันใน Skill Legends Royale นะครับกับ นากาควีนนากาควีน ผมซัดเลย นะนากาควีนตอนนี้ผมเล่นสาย ultimate เอานากาไซไปเลย นากาควีนสาย ultimate โอ้โหแล้วลง freeze ให้แน่นๆจุกๆเอาเรื่องจัดต้นเกม ก็ ผมจะให้ตัวนากาควีนเสก freeze ให้เยอะๆนะครับแล้วก็เสก wound ให้ด้วยนะครับ ก็น่าจะไหวชิวหวิวชัยค้างไปแล้ว แล้วก็ติดรัวๆนะครับ ulti ตัวนี้ค่อนข้างแรงครับนากาควีน ตอนที่มัน ulti มันจะแปะ stack freeze ด้วย นี่แหละครับของดีครับ ทำให้ freeze เยอะมากๆตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ถ้าเราออก ulti ได้รัวๆก็บอกเลยว่า เอาเรื่องจัด ผมจะได้ ulti อีกอันหนึ่งอ่ะ ผมซื้อ freeze antidote ได้นะ มันคือการ ulti เราจะได้ลอยไปเร็วๆนะเผื่อโดนสาย freeze มาแก้ครับ ช่วงท้ายเกมแล้วก็จะขึ้นดาวสาย freeze ด้วยซึ่งถ้าเราขึ้นดาวสาย freeze เราจะได้ stack freeze เพิ่มเติมจาก ทาเล้นนะครับทำให้เก่งมากๆนะครับ ก็ไปกันต่อ เจอกับปีศาจ random อ่ะเขาเล่นสายติเหมือนกันโอเค มาดูว่าสายติตัวไหนตึงกว่า แต่ว่าต้นเกมเราต้องยอมเขาไปก่อนเพราะนากาควีนมันเป็นตัว late game นะ ตึ๊ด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 ไม่ทันวันนิดเดียว ต้นเกมยอมไปก่อนได้ครับไม่เป็นไร ภาพค้างแล้วน่าจะพอ background แล้วฝากพื้นหลังขยับนะ มันก็ขยับเกินนะ คอมผมไม่ไหวผมจะระเบิด ulti freeze ของดี ต้นเกมเอา Blade Shield มาทำให้เรายืนได้นานขึ้นได้นะครับ เอา Blade Shield มาแบกก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ charge attack ulti healing นี่ครับ skill แบกเรามาแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อในกาไซ สาย wound ครับแปะ wound เยอะๆคือเราต้องขึ้นดาว3สายนะขึ้นดาวสาย ultimate ขึ้นดาวสาย freeze แล้วก็ขึ้นดาวสาย wound ครับแล้วก็เดี๋ยวหา heal เล็กๆน้อยๆไว้นะ นากาควีนสาย ulti บอกเลยว่าเก่งมากๆครับ ผมได้ไอเดียมาจาก คลิปคนเวียดนามเหรอมั้งที่เล่นนากาควีนสาย ulti ครับแล้วก็ผมก็ไปจดมานะ ผมนึกว่ามันเข้าท่าดีเพราะมัน ulti รัวๆมันแปะ freeze เยอะด้วยนะครับเห็นว่า freeze จาก ultimate นี่เยอะมากๆนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วพอ เราแปะ freeze เยอะปุ๊บมันก็จะแปะ wound เยอะด้วยนะครับ ทำให้ตัวละครนี้เล่นสาย ulti และเก่งมากๆครับ นี่ครับ เป็นสายที่เก่งที่สุดของนากาควีน เรามั้งไม่รู้ อันนี้ก็ดีแต่มันดีช่วงท้ายเกมผมจะเอานากาไซพิษมาแบกก่อนนะไอ้นากาไซ วูนแล้วก็สายพิษไม่ค่อยได้เล่นเลยแต่ต้นเกมเอามาได้นะครับ ตอนนี้ยังต้นเกมอยู่นะแล้วก็ Natural Heal ก็ซื้อติดไปได้ครับ อันนี้วูนแปะ Poison ยังก่อนนะเราซื้อ Natural Heal ครับ ก็ heal เยอะๆนะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม HP ด้วยพยายามไปหลากหลายนะแต่ว่าหลักๆคือเราไปสายติอะไรแต่ว่าอะไรที่เก่งต้นเกมผมก็จะพยายามกีหยิบนะครับอยาก จะรักษา win streak ไว้นะครับชนะรัวๆนะครับ แล้วก็การที่เรา แปะ freeze เยอะจาก ulti ทำให้เราไม่ต้องกลัวพวกสายดาบนะเพราะว่าสายดาบมันจะยิงไม่ค่อยออกนะยิงช้านะกว่ากระสุนมันจะลอยไปถึงเราเขาก็ตายไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ ก็ผมไปจดคุณอารามก๊อตมาเขาบอกว่า ตัวนากาคุยเล่นสายวูโล่เก่งนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองนะแต่ว่าขอลองสาย ulti ดูก่อนแล้วกัน สาย ulti ผมจดมา เข้มๆนะ ผมเคยใช้ไม้กวาดแล้วผมรู้สึกมันได้เงินช้าไปนิดนึง ผมใจร้อนนะดิ อันนี้เท่ากับได้รอบไป70ถ้าซื้อ skill หนึ่งตาสลับกับอีกหนึ่งตา ได้ครับ ก็เราก็จะซื้อ skill หนึ่งตาสลับกับอีกหนึ่งตานะครับ ก็ตาต่อไปจะไม่ซื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยว เนี่ยตานี้ไม่ซื้อนะครับซื้อตาหน้านะซื้อสลับกันนะครับ ก็ใช้ก้อนเงินให้ดูนะวิธีใช้ มีคนแทงมาเขาแทงคุณ ตัวนี้เหรอ เก่งครับ อาชีพสายบูนเก่งที่สุดนะก็ตาม meta เลยนะตามคลิปเลยนะครับอาชีพสายบูนเก่งสุดครับมัน snowball ได้ตั้งต้นเกมเป็น late game นะครับเก่งมากๆนะครับ ก็ถ้าใครเล่นอาชีพก็อยากให้ ลองเล่นสายบูนดูก่อนนะครับก่อนจะตัดสินใจไปสายอื่นเก่งมากๆครับ มาเจอกับฉลาม ฉลามเป็นตัวที่เราแพ้ทางนะเพราะว่าเหมือนตอนที่ เหมือนเขาจะสามารถล้างสถานะได้นะครับทำให้เขาไม่ติด freeze ติด freeze ไม่มาก ก็ไม่เป็นไรครับ ครบจะตายป่ะเนี่ยนิดเดียวอติกลับมา อุ้ยแพ้เฉย นิดเดียวแพ้นิดเดียวอ่ะ ก็เราจะอย่างที่คุยกันเราซื้อตาสลับตานะครับตานี้ซื้อ skill ตาหน้าไม่ซื้อนะครับใช้เงินให้หมดเลยนะครับ อันนี้ shield แปะ freeze อันนี้ healing แปะ freeze ulti stun ของดีครับ แล้วก็เพิ่มเลือดหน่อย ของแก้ freeze refresh ดู refresh ดู อันนี้ก็ดีนะตัว freeze poison ซื้อแล้วกันซื้อแล้วกันเป็น damage เสริมที่ดีครับแล้วก็ freeze wound เอ้ย ulti wound แล้วก็ถือดอกเบี้ยนะครับ รอซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งดูก่อน Energy Cost ก็ดีครับ เดี๋ยวเราต้องไปซัดกับ Divine Warrior นะ สายติตอนนี้สายติ3คน ก็คือไอ้ก้อนเงินเนี่ยมันจะให้เงินเรา140ใช่ไหมถ้าการที่เราซื้อตาสลับตาเท่ากับได้เงินมา70นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเราแบบว่าชนะรัวๆเนี่ยเราสามารถ ไม่ซื้อ skill 2ตาได้นะ เนี่ยถ้าผมมั่นใจเนี่ยผมสามารถไม่ซื้อ skill 2ตาได้แต่ว่าผมอยากจะรักษา tempo นะครับ ก็การที่เรา ไล่กระทืบชาวบ้านเขาเนี่ยมันเป็นการรักษาเลือดนะครับ <laughs> เป็นการ save เลือดนะ ไม่ต้องไปหยิบสวัสดิ์เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ข้อดีคือสำหรับคนที่ไม่เก็บดอกเบี้ยแบบเราการที่เราซื้อตาเป็นตาเราจะได้ดอกเบี้ยอีก40ด้วยนะครับ ปกติเราไม่เก็บไง มันสามารถ combo กับผ้าคลุมได้นะผ้าคลุมแดงอะแบบเราจะแบบใส่สุดตาหนึ่ง ผ่อนตาหนึ่งใส่สุดตาหนึ่งผ่อนตาหนึ่งอะไรเงี้ย combo ผ้าคลุมแดงได้ครับ หรือว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราเก่งมากๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อ skill ยาวๆได้เลยนะครับ ผมจะมั่นใจว่าเราเก่งมากตอนที่มี Ultimate Healing 5 ดาวนะ หรือไม่ก็ Natural Heal 5 ดาว เพราะว่า Natural Heal ต้นเกมเก่งกัน late game เลยนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้ลื่นละ ตึ๊บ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  โอเคปิด damage ได้แบบฉิวเฉียด ผมจะซื้อ Energy Con นะครับ แล้วก็เราจะเสก skill รัวๆด้วยอัน Energy Ultimate แล้วก็ไปวูน Ultimate ในกาซาฮิตแบกหน่อย Energy Ultimate ครับ Refresh ดูสิ Stun Ultimate จัดไป ผมอยากได้ Ultimate อีกอันหนึ่งมีปะไม่มีไม่เป็นไรครับ เอาซื้ออันนี้ได้นะครับตัว Freeze Ultimate เอ้ย Wound Freeze แต่ว่าต้องซื้อหลายๆดาวนะ ต้นเกมอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ซื้อไปก่อนได้ เก็บดาวด้วย แล้วก็ซื้อตาเว้นตาครับตามสไตล์เรา เมื่อกี้ผมว่าผมไม่ซื้อดีกว่านะซื้อไปก็ไม่ได้มีผลมากอาจจะเก็บเงินเก็บดอกเบี้ย10 บาทดีกว่าเนาะเมื่อกี้ ก็เราจะเริ่มเก่งหลังจากที่เราออก ulti นะครับ นี่ครับเขาจะตีเริ่มตีช้าลงนะครับติดเพราะติด freeze หนักมาก ครับแล้วก็ จบ damage ไปสบายๆ ไม่ซื้อ skill นะครับ ก็สลับไป เราได้เงินจาก ก้อนเงินมา280แล้ว ก็ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเงินได้เยอะมากนะครับ คนแทงม้าเขาได้แค่270เองผมได้มา280ได้เยอะกว่าคนแทงม้านะครับ เพราะว่าตัวอาชีวิตมันลื่นไปทีนึงด้วยปะ น่าจะลื่นไปทีนึงครับหยิบดาบดำมาทะลวงไส้จะแตกซะก่อน เจอกันดีไวเออร์สายอันติครับ เขาเล่นหลักสายกันเล่นทั้งสาย HP สาย พยายามหา damage มาเสริมต้นเกมเนาะตายเนี่ยน่าจะตายนะเนี่ย ไม่ไหวเฉยนะ ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าได้สมบัติอะไร เพิ่มเลือด ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมเป็นสายซิ่งเลย ไม่ชอบสมบัติเพิ่มเลือดนะ รูทเชด เอาสมุดไปแล้วกันครับเพิ่มดาวครับ ผมจะเพิ่มดาวสาย ultimate แล้วก็สาย freeze นะครับ เพื่อแปะ stack freeze ให้ได้สูงๆนะ แล้วก็ ตัวเราอ่ะยืนค่อนข้างนานนะผมว่าเราใช้ตัว freeze shield ดี ดีมากๆครับ เราจะโดนสายดาบซอยกันรัวๆ ก็ freeze shield ไปแก้ครับเพิ่มเลือดหน่อย freeze poison ulti healing ของจำเป็น เพิ่ม freeze นิดนึงHP charge เอาไป freeze damage เพิ่ม damage หน่อยครับ แล้วก็ถือเงินอันนี้ซื้อไปก็ไม่ได้เก่งขึ้นมานะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับเรา ซื้อ skill ตาเป็นตา เจอกับซาตานพอดีไม่ใช่ซาตานเป็นนักซิ่งอาชีพนักซิ่งทำตัวเหมือนซาตานเลยไล่ตบชาวบ้านเขานะ ดูกันว่าไหวหรือเปล่า ไม่ไหววะ นิดเดียวนะครับ ก็เจ็บหนักเลยครับเนี่ย เจ็บหนักเลยนะครับ แต่ผมยังแข็งใจอยู่เมื่อกี้มันเก่งเว่อร์เวอร์เฉยๆนะ ถ้าเป็นต้นเกมอะผมอาจจะตัดสินใจซื้อได้กาไซก่อนแต่ว่าอันนี้มันจะเข้า นี่เข้าช่วงกลางเกมจะไป late game แล้วผมว่าตัว Freeze Wound ผมควรจะปั้นนะเพราะจะได้ดาว2สายนะ แล้วก็ไปลุ้นเอาถ้าโชคดีเจอฟอร์สโนวาก็สบายนะ แต่ว่าหลักๆคือเราต้องขึ้นสีดาวสาย ultimate ได้ไวๆด้วย ผมอาจจะตัดใจผิดพลาดก็ได้ที่ไปลงสาย freeze เยอะนะครับอาจจะไปควรจะลง Mystic Tome กับสาย ultimate ให้มันขึ้นสีดาวไปเลยดีกว่าหรือเปล่า จากประสบการณ์ผมว่าการลง Mystic Tome 2อันลงดาวบ้านสายเดียวไม่ค่อยดีนะมัน overbalance นะสุดท้ายแล้วก็ต้องมาเก็บ skill สาย ultimate อยู่ดีนะ late game มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ไหวเฉยวะ ผมนึกว่าไหวนะจริงๆอะเมื่อกี้ งั้นผมจะโฟกัสไปที่ ulti ก่อนครับน่าจะทันนะ ผมจะข้ามทุกอย่างแล้วก็ไป ulti อย่างเดียวนะ initiative มาโอเคสบายละ ก็เบาใจขึ้นเยอะนะครับ พยายามขึ้นดาวสายวูแล้วก็สาย freeze นะครับ อันนี้ Shield Strike ซื้อไว้หนึ่งได้ครับ อันนี้ healing แปะ wound อันนี้ heal แปะ freeze charge damage freeze shield เบส shield ไม่ทันละ มาดูว่าเราไหวหรือเปล่าเลือดเหลือ4ครับ พอมี Initiative แล้วผมสบายนะผมสามารถ ปล่อยจอยได้นะเล่นตาสลับตาเหมือนเดิม skill ตาสลับตา มันจะเก่งกว่านี้ถ้าเรามี Energy Ultimate 3 ดาวนะแต่ว่าตอนนี้มันยังดาวเดียวอยู่ไอ้2ดาวอยู่ ก็ทำเหมือนเดิมครับ คือการที่ผมลงสาย freeze เพราะตอนนี้สายดาบมันเยอะนะครับ ไอ้พวกที่มันตีธรรมดาเนี่ย ปกติถ้าเราจะปิด damage เอาไว้เราควรจะไปสาย wound ไปสายรองนะสายที่2นะแต่ผมไปสาย freeze เพราะว่านั่นแหละครับเดี๋ยวมันก็จะไปเสก wound อยู่ดี เดี๋ยว freeze มันก็เสก wound ให้นะเป็นการเล่นตัวละครนี้แบบ พยายามชูศักยภาพออกมาให้สูงสุดนะครับ ดูกันว่าจะลื่นหรือเปล่า นากาควีนไม่ได้เล่นนานแล้ว ถ้าโชคดีดอกก็เจอฟอร์ดโนวานะ โชคไม่ดีก็แตก โอ้แล้วเขาไปสายโล่อะ น่าจะกลับมาแก้ทางพวกสายดาบตัวอื่นครับ แต่ว่าซวยหน่อยแล้วมาเจอเรา จะเห็นว่า skill เขาโผล่เขาลอยไปช้ามากนะ แล้วก็ตายซะก่อน ภาพค้างไปแล้ว ก็เรากลับมาแก้ทางเขาอยู่แล้วนะก็ไม่แปลกที่เขาจะแพ้นะ เบซิลเอาไป freeze poison โล่แตกเอาไหม เอาไปหนึ่งแล้วกันนะ ดาบหักไม่จำเป็นเลยสำหรับเราเพราะเราแปะ freeze ดักมากนะครับ ultimate เสกโล่เอาไป กันพิษ healing แปะโล่ เมกาไซ wound refresh ulti โอเค energy damage โอเค charge damage โอเค พยายามเสกโล่อุ้ย healing damage มาช้าไปหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมว่าเราไหวแล้วนะ เพราะว่าเรามี initiative สปายครับ เดี๋ยวผมจะซื้อ skill นะเพราะว่าผมกลัวลื่นนะเดี๋ยวเราจะซื้อตัว healing ultimate แล้วก็ปล่อยจอยนะนี่เราก็ปล่อยจอยนะ Holy Explosion ไปเสริมอีก ultimate 3ดาวโอเคแล้วปล่อยจอยได้แล้วครับ ปล่อยจอยกันยาวๆให้เงินมันพอที่จะซื้อ Frost Nova ได้นะครับขึ้นดาวสาย freeze แล้วก็ขึ้น Frost Nova ได้นะ ตอนนี้ปล่อยจอยไปก่อน ก็ตาแปะ freeze เยอะมากๆนะน่าจะเป็นคนที่แปะ freeze เยอะที่สุดในตานี้แล้ว ก็จะแพ้เดี๋ยวแพ้เอเลทันเดอร์นะคนที่มันผ่าหัวเรารัวๆนั่นคือผลที่ผมพยายามขึ้นดาวสายโล่ด้วยครับนี่ครับน่าจะแพ้พี่แกคนเดียว แต่ว่าเขายังไม่เจอเอเลทันเดอร์นะครับ ถ้าเราจะแก้ทางเอเลทันเดอร์เราต้องเพิ่มเลือดเยอะนะครับแล้วก็ฮิวหนักๆนะ ไหวหรือเปล่า ตึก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 เรียบร้อยตบฉลามได้ ก็ปล่อยจอยได้นะ ก็ผมขอคำนวณเงินก่อนว่าผมขึ้น4ดาวสาย ฟรีทันหรือเปล่า500ไม่ทันนะรอ เขาคุยอะไรกันอ่ะไม่รู้ ม้าก็พอพึ่งพาได้นะให้มา600กว่าก้อนเงินกองเงินผมให้มา700อ่ะก็พอๆกันเนาะ อือหือ เขาลื่นไปกี่ทีอ่ะลื่นไปหลายทีอยู่ <laughs> ลื่นรัวๆเลยเดี๋ยวรอได้เอเลทันเดอร์แล้วเขาจะน่ากลัวนะ ถ้าผมส่องเจอเขาเอเลทันเดอร์ผมจะใช้เงินนะ แล้วเดี๋ยวซวยไปสุ่มเจอพอดีจะซวยนะ โอ้สบายครับอย่างนี้สบายเลย ตุบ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 สบายเลยครับ เราแพ้สองอย่างนะแพ้ตัวพิษแล้วก็ วูนนะ1,200พอปะ ไม่พอนะผมจะรอจองกันอีกทีหนึ่ง ขอเช็ครัวๆนะว่าพี่แก ได้เลทันเดอร์หรือยัง เฝ้าจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะถ้าได้ปุ๊บผมจะ ไปโถม skill นะ ไม่ทันแล้วปะอย่างนี้ถ้าตอนนี้ต่อให้เขา ได้ผมก็โถมไม่ทันแล้วนะ โอเคโถมไม่ทันละกลับเดี๋ยว รอบหน้าน่าจะขึ้นฟอร์โตวาได้นะคิดว่าถ้าเราไม่แวะเยอะเกินไป เราเจอจริงว่ะ ยังไม่มีเลทันเดอร์โอเค ก็เสียวๆอยู่นะ โอเคปิด damage ได้ไวครับภาพกระตุกไปแล้ว แล้วก็คุยมันเอฟเฟกต์เยอะเกินนะ คอมผมไม่ไหวมันจะระเบิดนะ มา หาฟอร์โตว่ากันพี่ชายฟอร์โนวา ฟอร์โนวา เดี๋ยวก่อน ไป ผมจะไปฟีดนะครับ อันนี้มันดีกว่าพอมัน5ดาวปุ๊บมันดีกว่านะครับ ฟิวเทนวูดก็อยากได้แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ไปฟีดก่อน ไม่วอกแวกนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ทันมันจะขึ้นดาวไม่ได้นะ ไม่ทันวะเนี่ย ไม่ทันนะครับไม่ทันไม่เป็นไร ไม่ทันครับ เงินเยอะเกินนะซื้อ skill ไม่ทันครับ โอ้โดน stun สวนเกือบแตกเลย นี่บุญบารมี Poison Coat แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ในการสายแบกกว่าวะ เอาผมจะซื้อ skill เลยนะ ฟิวเทนวูนอยากได้อะ ไปเอาบูนมูก่อน ulti shield พีฟรีส ฟอร์โตว่ามาโอเค ผมชื่นใจละผมว่าผมน่าจะ พอจะไหวแล้วนะครับ น่าจะไหวแล้ว ก็สามารถดองเงินได้แต่ว่าตอนนี้เราโถมแล้วก็ได้เดี๋ยวจะจบเกมแล้วครับตอนนี้ เล่นกันอีก 2-3 ตาก็จบแล้วครับ เพราะว่ามีคนเอาดาบดำมาไล่จิ้มคนครับเกมก็เลยไวนิดนึง เจอกับฉลามนะเด็ก โอ้โหเด็กเกมก็เก่งมากนะ ตัวฟอร์โดว่าตบปิด damage ให้นะที่ผลที่ผมเอาฟอร์โดว่ามาเพราะว่าเนี่ยแบบนี้แหละ ให้ฟอร์โดว่าช่วยปิด damage นะครับ ulti เฉยๆมันบางทีเราโดน freeze ต่างๆมันลอยไปช้านะครับ ผมจะถือดอกเบี้ยนะ อันนี้500นี่ไม่มี impact นะซื้อไปอะไรไปก็ไม่ได้ส่งผลมากนะ แล้วก็ผมไม่กลัวตัว ผมไม่กลัว Divine Warrior เลยผมกลัว นี่มาแล้วครับเรียบร้อย ไม่รู้ไหวหรือเปล่า ก็ ไม่เป็นไรครับ มาดูกันว่าไหวไหม โอ้โหคอมค้างไปแล้ว บาน่า <laughs> ดีแหละ ดีแหละ นี่แหละภาพที่ผมอยากเห็น ไป freeze damage กันครับเพิ่ม damage หน่อยนะนี่ shield heal เอาดีไหม คือเรายัง ชาร์จ damage พอแล้ว Energy Regen ช่วยได้นิดหน่อย พีวิตพูดปิด damage ไว วุดนั้นอะไรที่มันขึ้น5ดาวผมเอา5ดาวก่อนนะครับ ไอบูนนิดนึง ของแก้วูน Natural Heal Weight Shield เอาไป Heal Feed เดี๋ยวรอซื้อ Therapy เลยLife Steal Damage หรือว่า Medical Explosion ก็ได้นะครับ Heal เราหลากหลายหรือปะ Heal ไม่หลากหลายเท่าไหร่ Medical Explosion ดูดีกว่านะ ชนะแล้ว สบายสบาย ก็นอนนับเงินนะนอนนับเงิน ได้มา1,120ก็เล่นประมาณนี้ครับนากาควีนสาย ulti เก่งมากๆนะครับ เป็นการดึงศักยภาพตัวนากาควีนออกมาได้สูงมากๆเพราะว่าตัว ulti มันแปะ freeze ได้เยอะด้วยนะครับ จะเห็นว่า ulti ของนากาควีนแปะ ulti ได้แปะ freeze ได้หนักจัดๆแล้วก็ถ้าเราเล่นสายรองเป็นสาย freeze เนี่ยมันก็จะ ได้ combo กับ talent ด้วยนะทำให้แปะ freeze ได้เยอะมากๆครับแล้วก็ ตัว ulti ไอ้ talent ก็จะไปแปะ wound ให้เองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเล่นสาย wound ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราขึ้นดาวสาย wound ได้เนี่ยมันก็จะได้ stack เพิ่มขึ้นมาอีกนะก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ